เอาตื่นขึ้นมื้อนี้นะคะ เจ้พุ่มพวงเลาก็ได้หาบกะคุไปหยังน้อนี่สิไปหยังน้อบัดนี้ โอ้ มึงดูล่ะ โอ้ หาตักทรายเนาะ สิตักทรายไปไอ้ลาดปูนอยู่วัดเนาะ เสียดายเนาะ ทรายนี่ก็อยู่นี่เป็นเวลาหกเจ็ดเดือนแล้วนะคะ เสียดายเสียดายถืกน้ำฝนอยู่ซื่อๆเนาะ มื้อนี้เหลียวเบิ่งฟ้าฝนอากาศแล้วก็สิจักสิตกหรือบ่ตกนะคะน่ะ ซี้เสาไฟอยู่หน้าบ้าน มีเสาไฟอยู่หน้าบ้านนะคะ เฮ็ดให้เจ็บไข้ได้ป่วยหลายครอบครัวนี้นะคะ โอ้ย บ่หวาดบ่ไหวสนะสนายแต่สิไปหาหมอนี่ ได้ว่าบ่จั่งซั้นก็เดี๋ยวสิเอาทรายไปวัดไปทำบุญอยู่วัด เอาไปลาดปูนเอาไปหยังดีกว่ามันอ่าวางไว้จั่งซี้ซื่อๆให้ฝนตกใส่เนาะ ทรายก็สิประมาณเจ็ดคุที่ตักไปนะคะ ตักได้ส่ำใดก็เอาไปส่ำนั้น เพราะว่าถังเรามันมีน้อยเนาะ ยกกระสอบไปก็บ่ได้นะ มันผุมันขาดก็ต้องเอาใส่ถังไป สิไปลาดปูนทางขึ้นอ่ามอเตอร์ไซค์นะคะ ขึ้นบ่ได้หลายยามอ่าขี่รถไปกุฏิหลวงตามันสูง มันอ่าต่างระดับกันเฮ็ดให้รถมันขึ้นยากนะคะ ก็สิได้นำทรายกับปูนที่เหลือเอาไปลาดอยู่วัดนะคะ บัดนี้ก็จ่มไปทั้งตักทรายทั้งจ่มว่าโอ้ยบ้านหยังเสาไฟฟ้าจั่งมาตรงกับบ้านน้อ เขาเจ้าก็แนะนำว่าให้ซื้อแปดเหลี่ยมมาติดว่าซั้น เอาแปดเหลี่ยมมาติดใส่บ้านให้มันสะท้อนกลับคืนนะคะ เพราะว่าเสาไฟต้นนี้เคยไปดูหมอมาแล้ว เขาบอกว่าถ้ามีเสาไฟอยู่หน้าบ้านอ่าเป็นร้อนแรงเป็นความอุณหภูมิสูง ไฟมันแรงอ่าเข้าไปในบ้านเราแล้วเฮ็ดให้เจ็บป่วย คนในบ้านก็เจ็บป่วยไข้ไปหาหมอดูก็แม่นอีหลีนะคะ แต่กี้อ่าอยู่นี่มาเป็นเวลาห้าปีแล้ว ลูกบ่สบายบ่พอสิเข้าโรงบาลก็ได้เข้าไปหาแต่หมอนะคะ ในครอบครัวเป็นเกือบทุกคนซุผู้ซุคนเลย บัดทีนี้พุ่มพวงก็เลยมานึกออกแล้วว่าอ๋อสาเหตุนี้ก็เลยพากันไปอยู่ฟาร์มกบไปเลี้ยงกบได้ประมาณสิบปีนะคะ ไปอยู่ฟาร์มกบสิบปี บัดทีนี้ย่าเสียก็เลยพากันย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านนะคะ ตอนแรกก็อยู่ฟาร์มกบบรรยากาศดีดีย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเพราะว่าย้านบ้านก็เป็นบ้านย้านบ้านร้างก็เลยเข้าพากันเข้ามาอยู่แล้วก็ลูกก็สะดวกสบายไปโรงเรียนรถตู้มารับมันก็อยู่ใกล้เนาะ ถ้าออกไปฟาร์มกบมันก็จื้นก็แฉะทางมันบ่ทันได้ลาดคอนกรีตไปฮอดย้านรถตู้เพิ่นไปรับยากก็เลยเกรงใจเพิ่นก็เลยพากันเข้ามาบ้านก็เที่ยวเอา เที่ยวมาฟาร์มกบ ถ้าออกไปเล่นไปเกียกบก็ออกไปซุมื้อปกติเดี๋ยวนี้ก็อยู่ในบ้านเป็นประจำนะคะ ก็คิดฮอดฟาร์มกบเนาะมันเคยบรรยากาศดีก็อยากอยู่แบบอ่าร่มรื่นดีก็มักแบบนี้เนาะ พี่น้องว่าเป็นตาน่าเหลือเชื่อบ่ตลอดระยะเวลาสิบปีที่พากันไปอยู่ฟาร์มกบ พุ่มพวงกับลูกๆบ่เคยว่าสิเจ็บไข้ได้ป่วยสิได้ไปโรงบาลไปหยังจักเที่ย หาเงินหมานหมานอยู่ฟาร์มกบ ฝันดีตลอด มีเจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองรักษาปกปักรักษาบ่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดภัยอันตรายหยังจักเที่ย อยู่ดีมีสุขตลอด หมู่เจ้าคิดคือพุ่มพวงบ่ว่าเป็นนำที่นำทางในการอ่าอยู่อีหลี พอกลับมาอยู่บ้านอีกสองปีก็เกิดอาการลูกพุ่มพวงเข้าโรงบาลอีกพุ่มพวงก็เลยคิด